น่องเป็นน่องตีนเป็นตีนข้าวซอยระดับตำนานที่เราดาราเซเลบพากันมากินราคาเริ่มต้น
ร้าน ร้าน
หกสิบ บาทได้น่องอันบัลเล่บัลเล่นนอกจากนี้ป้าก็ยังมีขนมเส้นน้ำเงี้ยวน้ำยาแล้วก็แกงเขียวหวานสวัสดีเจ้าน้อง
น สวัส
Kemmy มาอยู่ที่ร้านข้าวซอยสวนศิลป์ดอยสะเก็ดอยู่เส้นทางขึ้นไปเจียงไฮ้เลยกุคนจะบอกว่าร้านนี้เคยออกทีวีมาแล้วนะ
เกต แล้ว
เพราะว่าเป็นร้านเดียวในเชียงใหม่ที่มีผ้ากันเปื้อนเพื่อจะอีจะได้ก็บะมีทางเปื้อนแน่นอนบรรยากาศร้านก็คือร่มรื่นสวยงามเลยเจ้าซอยสูตรแต่แต่จากคนเจียงใหม่บะลำก็บ่ฮู้จะว่าได้
อี บรร เข้า เข้ม
ข้นหอมเครื่องแกงบอกเลยทำถึงค่ะ
ข้าวซอยเลือกได้ว่าจะเอาซี่โครงกระดูกอ่อนน่องหรือว่าเนื้อ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำยาแกงเขียวหวานก็เข้มข้น
คนเมืองแต้มากินข้าวร้านนี้บะหมี่ผิดหวังเนอะ
รสชาติเข้มข้นถึงพริกถึงขิงเลยเจ้านอกจากนี้เปิ้นก็ยังมีขนมหวานไม่ว่าจะเป็นกล้วยบวชบอกเลยว่าที่นี่มีครบจบเลยเจ้าไอติมเอยของกินสปาสเป
นอก ชี แล้ว
จะบอกที่เราคนดังมากินนี่น้องมาได้อู้เล่นนะคะรูปติบเต็มร้านเลยเจ้า
นี่ค่ะ ซึ่ง
ข้าวซอยก็จะเริ่มต้น หกสิบ บาทนะเจ้าขนมเส้นเริ่มต้น
หมู
ห้าสิบบาทมาถ่ายรูปชิลๆที่ชั้นสองที่เห็นวิวสุดลูกหูลูกตางามขนาดร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มบางจากเลยให้สู่เขายื้อเทิร์นมาแล้วก็ปะเลเนอร์จะหันซุ้มพระเกียรติแบบนี้
หรือจะแวะ ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางแล้วก็ป้ายสีชมพูข้าวซอยที่ก็เลี้ยวเลย
แล้วเปิ้ลมีสาขาสองที่กรุงเทพที่บางนาตัวนะ ใครคิดถึงข้าวซอยแต่ว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่ก็ที่กรุงเทพก็มีแล้ว